หืม
ถ่ายรูปอีกหนูจะได้หนูพูด
หืม
ไม่ได้เอายาวๆสีเหลือง
สีเหลืองอะไร
สีเหลืองเกโล จะทำแบบนี้
อืม
เดี๋ยวหนูมัดเอง
อืม
โอ้
อุ้ยหลุดเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาสีใหม่เอาสีใหม่เอาสีใหม่ เอาสีใหม่เอาสีใหม่
มาสูบให้หน่อยดิ
หนูสูบเอง
หนู
พ่อถ่ายรูปหนูอยู่พ่อถ่ายรูปหนูอยู่
หนูสูบแตกเลยนะ
เอาไม่เป็นไรหนูพ่อถ่ายรูปหนูอยู่ <coughs> หนูพ่อจับนั่งหนูหน่อย
พ่อคะ
ครับ
หนูอยากให้พ่อสูบมั่ง
ไม่ไม่ไม่พ่อถ่ายรูปหนูไง
หนูถ่ายรูปพ่อ
<laughs>
ฉันถ่ายรูปพ่อ
เนี่ยดูดูนี่ดูนี่พ่อทำให้ดู